มาเบิ่งวิธีเลี้ยงแพะง่ายๆ เลี้ยงแพะง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านค่ะ ซี้ล่ะค่ะ เลี้ยงบ่ยาก ปล่อยออกมาเลี้ยงโลด ปล่อยออกมาเลี้ยงข้างนอกเลยค่ะ ฮ้องหาลูกเดะนั่น เอาเอา ลูกน้อย แพะนี่มันจิเป็นสัตว์ที่รักกันเดะค่ะ ถ้าแม่นมีตัวไหนตัวหนึ่งออกลูกนี่มันสิร้องดังท่วมคอกเลยให้คนมาเบิ่ง ถ้าตัวหนึ่งไป ถ้าตัวหนึ่ง ถ้าตัวหนึ่งออกจากฝูงไป แล้วหมู่ที่เหลือนี่ก็ร้องหา เนี่ยค่ะ ปล่อยออกมาเลี้ยงโลด กินได้ทุกอย่างค่ะแพะนี่ นี่เล้าแพะเด้อค่ะ นี่ผักเกษตรกินแล้วออกมากองไว้ นี่ก็เป็นเล้าแพะค่ะ เฮ็ดง่ายง่ายเลี้ยงง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะค่ะ เราเลี้ยงบ่ได้หลาย เลี้ยงบ่ได้ใหญ่ บ่ได้เลี้ยงใหญ่เลี้ยงหลายดอก เมื่อก่อนมีอยู่สิบกว่าตัวค่ะ ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไปให้เพิ่น มีคนเพิ่น คนเพิ่นอยากเลี้ยงก็เลยขายให้เพิ่น ตอนนี้เหลือไว้สาม แม่พันธุ์สามตัวค่ะ กับตัวผู้ตัวหนึ่งไว้ท่าทับ นี่ออกลูกแล้วแม่หนึ่ง ตัวน้อยน้อยแล่นอยู่นี่ ตัวใหญ่ใหญ่นั่นพ่อพันธุ์เด้อค่ะนี่ พ่อพันธุ์ตัวใหญ่ โอ้ย แล่นนำก้นกันไว้ทางไหนน้อ เลี้ยงอยู่จั่งซี้แหล้วนี่ อ้อมบ้านอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็หากินของเขาไป แพะน้อย นี่ล่ะค่ะ ปล่อยเลี้ยงเลย ว่างว่างจากเอารถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวก็มาเลี้ยงแพะค่ะ กินทุกอย่าง เลี้ยงง่ายง่าย ฟังเสียงร้องเขา ร้องเป็นห่วงลูกเดะนั่น ตัวนั้นมีลูกน้อย ร้องดุกว่าหมู่แหน่ อื้อ ร้องหาหยังล่ะ โอ้ ผักเกษตรมาแล้ว พู้นล่ะค่ะ ผักเกษตรมาแล้วพู้น พู้นรถขนผักเกษตร พู้นรถขนผักเกษตรค่ะ รถขนเกษตรมาก็สิพากันไปตั่วบัดนี้ พู้น ไปแล้ว ไปแล้วตัวหนึ่งพู้น ตัวนี้ท้องแล้วค่ะนี่ท้องใหญ่แล้วใกล้สิคลอดแล้ว ยามแพะคลอดก็บ่ได้มีหยังหลายดอกค่ะ มาถามเบิ่งเอาคือเบิ่งลูกควายลูกวัวคลอดนี่แหละ กินทุกอย่างเลยค่ะนี่มึงกินหมดซุอย่างกินฮอดใบยูคาพู้น อือ พู้นอีกสองตัวอยู่ ไปแล้วเห็นผักเกษตรไปแล้วไปหาผักเกษตรแล้วพู้น ช่วงนี้บ่ทันได้หลายตัวปานใดดอกค่ะพี่น้องมีอยู่สามแม่ กับตัวผู้ตัวหนึ่งอีกจักหน่อยมันก็สิออกมาหลายตัวดอก ออกแม่ละสองละสามพู้นแหละมันออกตอนไหนสิถ่ายให้เบิ่งอีก อือ ฟาร์มแพะน้อยๆค่ะ มีแม่พันธุ์สามตัว มีพ่อพันธุ์หนึ่งตัวค่ะ เลี้ยงแบบสบายๆค่ะอยู่ที่บ้าน ขายไปหมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้แหละค่ะห้าตัว กินผักเกษตรมาก็พากันมากินผักเกษตรแล้วค่ะ แล่นเข้าคอกอาดลาดอีกแล้ว พอแล้วพอหลายแล้ว ตัวนั้นไว้มื้ออื่นเช้าพอแล้วพอแล้ว เนี่ยค่ะมาเบิ่งแพะกินผักเกษตรพู้น อือหิวแรงพู้น เล้าก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะเล้าแพะนี่มีแค่นี้แหละ เฮ็ดบันไดขึ้นให้พร้อม ขึ้นไปนอนข้างเทิง น้ำก็ใส่กะคุจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่กะคุ อือ น้ำก็ออกสีเหลืองแหน่ ใส่กะคุไว้จักหน่อยมาตั้งไว้มันก็เทใส่ นี่ก็หม้องกินอาหาร กินผักเกษตรมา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 เอิ้นแพะน้อยมาเล่นก่อนนะมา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 แพะน้อยแพะน้อย มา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 พี่มาพี่มาพี่มาพี่เร็ว มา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  เสยเล่นเตย อืม เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา กินผักเกษตรแล้ว อืมพู้น เล่นผักเกษตรแล้วพู้น อืม แข็งแล้วแล้วมีตัวน้อยตัวเดียวจักหน่อยก็มีหมู่ดอกให้เขาออกมาอีกก่อน เอาเอาเอา ก็ถามว่ารายได้ดีบ่เนาะค่ะ เลี้ยงแพะก็รายได้ก็รายได้ดีอยู่เดะค่ะ บ่ได้ลงทุนอิหยัง เลี้ยงแพะนี่ง่ายรายได้ดีเดะค่ะ ก็แค่หาผักเกษตรมาให้กินแค่นั้น เราบ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมาย บ่ได้ลงทุน บ่ได้ซื้อหยัง ว่าแต่มีผักเกษตร หาเช้าหาแลงมาให้เขา แต่ว่าควบคุมเขาแหน่ ห่าเขาติดเชื้อติดหยัง แต่ว่าก็ต้อง ฉีดยาฆ่าพยาธิเรื่อยเรื่อยค่ะ แพะน้อย แพะน้อย ไปแล้ว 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 ดูไอ้ตัวเล็กหน่อย ตัวเล็กก็เข้าเลยในคอก มัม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  ไปแล้ว ไปแล้ว มัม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  ขึ้นคอก ขึ้นแล้ว ไปขึ้นคอกแล้ว ไปเล่นอยู่เทิงคอกนั่นตั่ว เล่นบ้านบ่ ขึ้นบ้านไปแล้ว อืม อืม มัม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  แม่ก็หวง กินนมแล้ว แม่น้อยกินนมเด้อ แม่บ่ให้กิน เอ้า น่ารักเด้อค่ะนี่ ตัวผู้เด้อค่ะ ออกมาสองตัวแล้วตายตัวหนึ่งเหลือตัวเดียว แม่ บ่แม่น บ่แม่นแม่สาวเด้อค่ะนี่ ได้ลูกหุ่นที่สองนี่ล่ะค่ะ หุ่นแรกได้ตัวเดียว ส่วนมากแล้วแพะแม่สาวได้ลูกแรกเลยนี่สิได้แค่ตัวเดียว ถ้าหุ่นสองมาก็ยังอีกสองตัวสามตัวค่ะ ตัวนี้ได้ลูก สองตัว ตายเป็นหนึ่งตัวนะคะ กินนมด้วยนะ ผักเกษตรก็บ่อึด นี่ผักเกษตรค่ะ ใส่เทิงข้าง ใส่เทิงหาให้โลด นี่พากันกินจั่งซี้ล่ะค่ะ มาแล้ว นี่ก็แม่ แม่ แม่สาวเด้อค่ะ แม่แรก ท้องแล้ว นมไข่เต็มที่แล้ว ออกแท้ๆแล้ว บ่เกินสองสามมื้อดอกนี่ตัวนี้ เดี๋ยวตอนมันออกลูกสิมาถ่ายให้เบิ่งดอกค่ะ ตอนออกลูก แพะน้อย แพะน้อย อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ช่องไร่ธนพรอ้อยมันค่ะ ถามว่าสิถ่ายทำเรื่องหยังก็ถ่ายทำทุกเรื่องอะค่ะ ไร่ธนพรไปกับรถเกี่ยวก็ไปถ่ายรถเกี่ยวให้เบิ่ง ไร่ธนพรเลี้ยงแพะนำค่ะ เลี้ยงวัวนำ ก็สิถ่ายเทิงแพะให้เบิ่ง ถ่ายเทิงวัวให้เบิ่ง พอสิมีความรู้เรื่องอิหยังก็มาแชร์มาแบ่งปันกันเนาะค่ะ ก็ลางเทื่อก็ไปตัดไม้ ลางเทื่อก็ไปตัดอ้อยจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าตัวของแบบเจ้าของไร่ธนพรเองนี่เฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะ ก็เฮ็ดเทิงข้าว เฮ็ดเทิงอ้อย เฮ็ดเทิงมัน ไม้ยาง เลี้ยงแพะ เลี้ยงวัวจั่งซี้แหมค่ะ ก็สิถ่ายให้เบิ่ง มีความรู้อิหยังก็แบ่งปันกันใน กันในช่องนี้เด้อค่ะ ก็จั่งใดก็โปรดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ไร่ธนพรอ้อยมันค่ะ